เพราะนั้นอย่าเอาความเห็นนี่มาของตนเนี่ยไปตัดสิน จริงไหมล่ะอย่างหลวงตาเนี่ยวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะเราไม่ได้ไปพูดอะไรเราพูดเป็นกลางๆ จริงไหม ใครจะดีจะชั่วจะเลวมันเป็นเรื่องของบุคคลนั้น จริงไหม เราพูดถึงเรื่องธรรมะเรื่องวิธีปฏิบัติ โดยนำเอาธรรมะอานาปานสติมาพูด แล้วเราเอาทำตามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนอานาปานสติแล้วเรานอกรีตตรงไหนอะ เราไม่มีพิธีกรรมอะไรเลย ที่นี่ไม่มีกฐินไม่มีพระป่า ไม่มีตู้บริจาควัดเนี้ย จริงไหม เธอยังไม่เคยมาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เลยทำไมเธอตัดสินแล้วล่ะ จริงไหม ถ้าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ อย่าไปว่าแต่วินัยเลยกฎหมายเลยวินัยเราก็ไม่ได้ทำผิด จริงไหม เราไม่ได้ล่วงเกิน และเราก็พูดธรรมะ นำเอาอานาปานสติ ที่พระพุทธเจ้าใช้ตรัสรู้มาสอนมาฝึก ฮะ จริงไหมเราจะกลายเป็นนอกรีตได้ยังไง เราจะเก๊ได้ยังไงจริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆอย่าใช้อคติถ้าอคติมันจะบังปัญญา เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นมันไม่มีความหมายหรอกมันไม่มีประโยชน์หรอก จริงไหม เพราะเรื่องทุกอย่างที่เราพูดมันเป็นสัจจะ เราเป็นผู้มีศีล เราจะโกหกทำลายตัวเองทำไม จริงไหม อย่างครูบาฉ่ายเนี่ย เขาจบศิลปะจบปรัชญามายังหนุ่มแน่น หาเงินได้เดือนหนึ่งเป็นล้านกว่าบาท2 ล้านต่อเดือน ครอบครัวเขามีอันจะกิน ฮะ พ่อก็เป็นรองผู้การนั่นน่ะ ฮะ จริงไหม แล้วจะมาบวชเพื่อจะมาหลอกลวงคนนี้นะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ต้นทุนมันต่างกัน จริงไหม อย่างบางคนเนี่ย เป็นเศรษฐีพันล้าน บวชที่นี่ ด็อกเตอร์ก็มีไม่ใช่เลยตรงเนี้ย มีไหม มีไหม นี่ก็นั่งอยู่นี่ก็ด็อกเตอร์ไม่ใช่อะแล้วฝึกอานาปานสติ แสดงว่าคนนี้ก็โง่งมงายสิเนาะ ฮะ อีนี้ก็มาจากญี่ปุ่นไม่ใช่ มึงโง่ไหม กูว่ามึงโง่แล้วเชื่อพระองค์เนี้ย แน่ จริงไหม นี่ก็แผ่นกล้องไปให้ดูสินะ ฮะ กลัวอะไรอ่ะจริงไหมนี่คือสัจจะ ฮะจริงไหมล่ะ ส่วนเรื่องราวมันจะเป็นยังไงก็ช่างหัวมันเนี่ยเราพูดความจริง จริงไหม ถ้าทำวันนี้ถูกต้องแล้วพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้ว จริงไหม มาเราเป็นวัดเปิดเราไม่เคยปิดวัดเลยตลอด24 ชั่วโมงไม่เคยเลยไม่มีกำแพงด้วยวัดเนี้ย ฮะ เรามีแต่นักปฏิบัติ วัดนี้รับรองไม่ใช่มีเป็นพาณิชย์ไม่ใช่ อะไรนะเขาเรียก ไม่มีผลประโยชน์ ไม่มี ที่คนว่ากูไปแจกเงินแจกทองอ้าว เอามาผ่านมือกูกูเป็นแค่สะพาน ถวายมากูก็ทานไป ก็พระเราสอนกันให้ทานไม่ใช่อ่ะ แล้วกูทานมันจะผิดอะไรกูทานเป็นตัวอย่างให้เขาอ่ะ ถ้ากูเก็บไว้กูมีตังก็จะหาว่าพระมีตังอีก ฮะ จริงไหมแล้วคนบริจาคตังกับไม่พูดอะไรคนที่ไม่บริจาคเลยกับเดือดร้อนกูก็แปลกประหลาดนะคนอ่ะ จริงไหม มันเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้นี่เนี่ยคิดอยู่ดีๆคนที่เขาบริจาคเป็น10 ล้าน ฮะ จริงไหม ก็เงินของเขาใช่ไหมเป็นสิทธิของเขาที่เขาจะให้ใครถึงไม่บวชเขาให้ก็ได้เนี่ยไม่ใช่อ่ะ เพราะความพอใจจริงไหม มันผิดกฎหมายตรงไหนล่ะผิดธรรมะตรงไหนอ่ะ จริงไหม เพราะฉะนั้น มันเปิดเผยทุกอย่างอ่ะ จริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่มีแต่คนที่คิด ไม่เห็นด้วยเราไม่ว่ามันเป็นสิทธิ ใช่ไหม แต่ไม่เห็นด้วยไม่ใช่ว่ามันไม่มี มันไม่ถูกต้อง จริงไหม ถูกใจบางทีมันก็ไม่ถูกต้องนะ จริงไหมล่ะ บางทีอย่างตัวเองทำไม่ได้แล้วก็ไปว่าคนอื่นมันเป็นไปไม่ได้ ฮะจริงไหม บางคนก็โอ้ตัดสินแล้วว่าโอ้เจ้าในแผ่นดินนี้ไม่มีน้ำ จริงไหม ทั้งที่ยังไม่ได้ขุดเลย จริงไหม เพราะฉะนั้นมันปฏิเสธเร็วไปหรือเปล่า จริงไหมล่ะเพราะทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่เราไม่รู้ยังมีอีกเยอะ จริงไหม จริงไหมบางคนอะความสามารถของคนหรืออุปนิสัยของคนมันแตกต่างกันบุญวาสนาแตกต่างกันจริงไหม จะเดินว่าคนนั้นผิดคนนี้ถูกมันก็ไม่ได้หรอกจริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้น มันไม่เป็นธรรม ใจนั่นแหละไม่เป็นธรรม ใจคนมองอย่างนั้นแหละไม่เป็นธรรม แต่ถ้าใจเป็นธรรมแล้วจะไม่ตัดสินเด็ดขาด เข้าใจไหมนั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นกลาง จะผิดก็ตามไม่ผิดก็ตามอย่าด่วนสรุป เข้าใจไหม เพราะเราเอาความเห็นไปยุ่งกับคนอื่น ธรรมะเนี่ยมันเป็นเรื่องของการตรวจสอบตัวเองไม่ใช่เลยศีลนี่ตรวจสอบตัวเองไม่ใช่เลย นักปฏิบัติต้องตรวจสอบตัวเอง ต้องขัดเกลาตัวเองไม่ใช่เลย นี่คือวิธีที่พวกเราทำอยู่ ใช่ไหมส่วนโลกธรรมแปดจะวิพากษ์วิจารณ์ก็ มันก็ถูกต้องของเขาเขาจะวิพากษ์วิจารณ์ก็ได้แม้แต่พุทธเจ้าก็มี สมัยไหนก็มีนะเขาเรียกว่าโลกธรรมแปดจริงไหม เพราะฉะนั้นธรรมะจริงๆนะเนาะ พวกเราชาวไทยชาวพุทธนะ ไม่ใช่ไป ยุแยงตะแคงรั่วอะไรต่างๆนานา นะยิ่งทุกวันนี้มันเร็ว นะ กระแส แห่งโซเชียลมันไวนะหลวงตาก็รู้มาก่อนด้วยซ้ำไปว่ามันจะเกิดอย่างนี้ นะ เกิดคนอยากรู้อยากเห็นอะไรเงี้ยมีคนไม่เห็นด้วย ตอนแรกหลวงตายังไม่มีคนรู้จักก็ไม่เท่าไหร่หรอกไม่มีใครอยากตรวจสอบหรอก ถึงกูจะกวาดพระธาตุทิ้งก็ตาม เขาไม่สนใจหรอกแต่ว่าตอนนี้มีหลายคนที่จ้อง เพราะเราเป็นคนที่อยู่ใน กระแส จริงไหม โดยเฉพาะ TikTok เนี่ยรวมกัน3แฮชแท็กกูเนี่ยเกือบ400 ล้านหรือ400 กว่าล้านแล้วก็รู้ ใช่ไหม ก็เยอะอยู่นะ จริงไหมแสดงว่าคนฟังคนดูอยู่ มันเป็นกระแสปีเดียวนะเนี่ย แฮชแท็กพระสิ้นคิดเนี่ย180 178หรืออะไรเนี่ย วัดป่าบ่อน้ำเป็น100 กว่าล้านแล้วก็หลวงตาสินทรัพย์อีกประมาณ60-70 ล้านเนี่ยประมาณนะ ก็รวมกัน300 กว่าล้านอยู่หรือยังไง ฮะ ก็ถือว่าเยอะนะ ที่คนดูแต่หลวงตาไม่ได้เล่นเองนะแต่หลวงตาเข้าไปดูอยู่ ดูว่า เป็นยังไง ยิ่งตอนใหม่ๆโอ้ย 99.9% นี่ด่าหลวงตา ด่าสาธุอยู่ครึ่งคนมั้ง <laughs> จริงๆนะ มันเป็นเรื่องธรรมดาหลวงตาว่าจริงไหม ถ้าเขาด่าเรา จริงไหมเราไปด่าตอบเรากับเขาก็เท่ากันจริงไหม มันจะต่างกับเขาตรงไหน จริงไหมล่ะ ฮะ จริงไหมล่ะ เหมือนหลวงพ่อพุทธทาสพูดอะ ถ้าหมามันเห่า เราไปเห่าต่อหมาก็มีหมาเพิ่มขึ้นอีกตัวนึง จริงไหม จำไว้นะถ้าโมโหขึ้นมาด็อกเตอร์กับป.4 ก็โง่พอๆกัน นะ ถ้าความโกรธความเป็นอคติเกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้น พวกเราชาวพุทธ โปรดใช้สติ มากกว่าอารมณ์ ฮะ จำไว้อารมณ์ชั่ววูบอาจนำทุกข์ไปให้ยาวนาน เพราะฉะนั้น พวกเราอยู่ร่วมกันในสังคมเดียวกัน นะ อะไรดีอะไรชั่ว ฮะ มันพิสูจน์ได้ไม่ใช่ การเวลา แม้แต่ปัจจุบันก็พิสูจน์ได้ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่เคยมีประตูวัดเลย เปิดอยู่ตลอด24 ชั่วโมงใครก็มาได้ที่นี่ ไม่ว่านักสืบ CIA J อะไรนะ FBI อะไร CIA มาได้หมดเลย นะจริงไหม โจรก็มาได้ตำรวจทุกอาชีพมาได้เลย จริงไหม
ไม่ใช่แทรกซึมอยู่เต็มอยู่นะครับ
เต็ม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 นะจริงไหมแม้แต่ทหารก็ยังเอาฮอมาลงอยู่ไม่ใช่ ฮะ จริงไหมล่ะ จริงไหม ตำรวจเล็กตำรวจใหญ่เข้ามาเฮ้ยมันไม่น่าอายเหรอ มันไม่สืบก่อนหรือพระองค์เนี้ย มันจะเสียศักดิ์ศรีเขานะวิเศษเกียรติเขานะจริงไหม ก่อนเขาต้องมาเขาก็ต้องลงรายละเอียดต่อตรวจสอบ กูอยู่แล้วจริงไหมล่ะ จริงไหม ระดับ บิ๊กตำรวจบิ๊กทหารจะมาหรือไม่ตรวจสอบกูเลย ฮะ หรือโง่งมงายแล้วก็นั่งฮอมาลงมากราบตีนกูนี่นะ อย่างเงี้ยใช่ไหมเขาจะไม่น่าอายหรือถ้ากูเป็นพระไม่ดีต่อไปถ้ากูไปฝังเงินฝังทองไว้ในเขา <laughs> จริงไหมล่ะ อันนี้กูเอาไปแจกหมดแล้ว <laughs> จริงไหมล่ะ ซ้ำยังกูยังเป็นหนี้อยู่นะเดี๋ยวนี้ จำไว้กูเป็นหนี้ร้านชอวัสดุเนี่ย หลายล้านตอนเนี้ย เข้าใจไหม เห็นไหม เหมือนคนอยากตรวจสอบเงินเนี่ยตรวจสอบเสร็จแล้วใช้หนี้ให้กูด้วยนะ จริงไหม มาออกความเห็นปุ๊บเนี่ยถ้าออกความเห็นก็ต้องออกตังค์ด้วย อย่าออกความเห็นเฉยๆไง อันนั้นไม่แฟร์ จริงไหม เราก็อยู่ตามวิถีชีวิตเราไปเราเป็นนักภาวนาเป็นครูบาอาจารย์คนจริงไหม ลูกศิษย์ลูกหาถ้าครูบาอาจารย์ไปไล่บี้คนนั้นคนนี้มึงคิดดูสิมันก็เหมือนนักเลงอ่ะมันเหมือนคนธรรมดาไหม จะเอากันเป็นเอาตายนะไม่ใช่วิสัยของสมณะไม่ใช่อะ ฮะ จะมาหวาดระแวงว่าเอ้ยเดี๋ยวจะหักหลังกันอย่างไงมันไม่ใช่สมณะแล้วไม่ใช่พระนักไม่ใช่นักบวชในศาสนาพุทธเราแล้ว จริงไหม เราก็เป็นพระองค์หนึ่ง ถึงเราจะไม่งดงามแต่เรา รับประกันหัวใจตัวเองเลย ฮะ ไม่มี อย่าง ครูบาอาจารย์หาว่าเราจะไปตามเช็คบินตามเอาแก้แค้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ ไม่มี เนี่ยในหัวใจเราไม่มีเนี่ยกล้าประกาศเลย ทั้งที่เขา เอาเราตายเลยนั่นน่ะ จริงไหมแต่เราไม่มีหรอก ฮะ จริงไหม เราจะไป อาฆาตมาร้ายใครได้จริงๆฮะ อย่างหลวงตาเนี่ยโดนทุกเรื่องเลยนั่นน่ะ จริงไหม ถ้าเป็นสมัยก่อนมันเป็นโยมอยู่ไม่ได้ฝึกได้หัดนะมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เนี่ยเราฝึกหัดมาจนอยู่เป็นครูบาอาจารย์คนแล้ว เราจะไป อะไรล่ะ ไปจองเวรจองกรรมใครนะมันก็เกินไปแล้วพระล่ะเนาะจริงไหม อย่างนั้นกูก็ไม่เคารพหรอกเว้ย ถึงจะเป็นพระอะไรเป็นอาจารย์ใครยิ่งใหญ่ขนาดนั้นกูก็ไม่เคารพ จริงไหมถ้าใจยังเต็มไปด้วยความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายคนอื่นอยู่ จริงไหม อย่างนั้นจะไปเรียกว่าพระได้อย่างไร จริงไหมล่ะ จบก็คือจบกูไม่ได้เป็นคนตั้งเรื่องเนี่ยเขาเป็นคนตั้งเรื่องเขาเป็นโจทย์ จริงไหม นี่มันเป็นอย่างนี้ กูไม่ได้เป็นโจทย์กูไม่ได้ไปหาเรื่องใครเนี่ยจริงไหมมีแต่คนมาหาเรื่องถ้ามาหาเรื่องมันก็ได้เรื่องก็ธรรมดาจริงไหมล่ะ ขนาดกูไม่ได้หาก็ยังมีเรื่องเลย <laughs> จริงไหมล่ะกูก็พูดธรรมะของกูไปคนอื่นพูดก็พูด อย่างพระธาตุนี่กูเห็นเต็มอยู่ตามเจดีย์พูดกันอยู่หลวงปู่นั้นหลวงตานี่สารีริกธาตุแห่แหนกันทั้งประเทศ ฮะก็ไม่เห็นใครไปพิสูจน์ไม่ใช่อ่ะ ฮะ จริงไหม ฮะเพราะฉะนั้น <laughs> โอ้ยเรา เกินไปแล้วเนาะ นะ นะ อัศจรรย์มากมากนะความคิดคนนี่เนาะ นี่คือความคิดนะ